โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับจะมาเล่นเป็นบอสกวางชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สามเนาะแล้วก็ทีมเนี่ยจะใช้เป็นทีมแบบโอ s คูลนะทุกคนก็คือเป็นทีมแบบยุคเก่ามากแล้วนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบของเก่านะก็เลยใช้เป็นทีมนี้นะทุกคนตอนนี้ทีมมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูทีมเก่าๆก็มาดูคลิปของผมได้นะซึ่งผมได้ลองเล่นไปแล้วนะครับหนึ่งตาเมื่อกี้นะก่อนจะอัด ก็ ผ่านง่ายอยู่นะไม่ยากนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคลงทะเบียนไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงสามนะทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วยังเล่นไม่ค่อย smooth หรือไม่ค่อยผ่านก็ มาดูคลิปนี้น่าจะช่วยได้นะครับโอเคไปลุยกันฮะชั้นที่หนึ่งนะ ส่วนใหญ่ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยมันจะ easy แล้วนะทุกคนมันจะไม่ยากแล้วนะครับผม มันจะยากตรงชั้นที่สาม phase สุดท้ายนะจะยากนิดหน่อยนะคือการ์ดมันต้องขึ้นแบบดีๆหน่อยนะคุณผู้ชม โอเคมาฮะ ก็ดูชิวๆไปนะชั้นหนึ่งชั้นสองหรือว่าใครที่ เอ่อ ไม่อยากดูชั้นหนึ่งชั้นสองก็ข้ามไปชั้นสามเลยก็ได้นะครับ เพราะคิดว่าทุกคนน่าจะเล่นผ่านกันหมดแล้วมันไม่ยากเนาะ โอเค เอ่อลืมอธิบายทีมเลยก็ทีมผมมีป๋านะมีดัตมีเดียเน่แล้วก็มีเจ๊งูเขียวนะซึ่งเจ๊งูเขียวเนี่ยจะมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคุณผู้ชมจะช่วยผ่านง่ายขึ้นนะครับ เอฟเฟกต์ของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเจ๊ก็คือถ้าเกิดเราใช้ skill ของแต่ละตัวอย่างละหนึ่งใบอ่ะไอใบที่สี่มันจะเลื่อนขั้นการ์ดนะ ก็คือ มันจะเลื่อนขั้นการ์ดทุกใบอ่ะเอาง่ายๆเออ ต้องพูดแบบนี้ดีกว่านะคุณผู้ชม ก็คือสามใบแรกต้องเป็นคนละตัวแล้วมันจะเลื่อนขั้นการ์ดให้เรานะครับผมประมาณนั้นนะ โอเค ตานี้การ์ดผมไม่ค่อยสวยนะคน โอเค แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราสามารถชนะได้นะ อืม เอ่อ ตัวนี้เราก็โอ้การ์ดดีเอ็นเอไม่ขึ้นว่ะคุณผู้ชม อืมผมจะเสี่ยงดวงแล้วกัน คือเราไม่มีการ์ดธาตุแดงนะตอนนี้เราต้องการนะครับผม อืมแต่ผมจะปิดใน turn นี้เลยนะคุณผู้ชมก็อ่ะ เสี่ยงดวงแล้วกัน ขอให้การ์ดดีเอ็นเอขึ้น ใน turn ต่อไปนะครับ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยเน่านะบอกเลย ถ้าไม่ขึ้นต้องรีใหม่ โอเค เป็น rank สามละ โอเค phase ที่สองครับผม passive ก็ โอ้การ์ดขึ้นอยู่ จะบอกว่า passive ก็ไม่แย่นะทุกคน โอเค phase สองนะ combo ท่านะครับผมฟ้าแดงเขียวแล้วก็ปิดด้วยฟ้านะแค่นี้ก็จบแล้วครับ ง่ายๆนะทุกคน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเร่ง ulti ป๋าก่อนเข้า phase สองนะ แต่เดี๋ยวนี้นี่เราไม่ต้องเร่งแล้วนะทุกคน damage มันเหลือๆครับ เนี่ยเห็นไหม ไอ้การ์ดขั้นสามก็น่าจะเก็บได้ละคุณผู้ชมไม่ยากครับ ปึ๊บโอเคสวยแปดแสน อย่างแรงอะ มา phase สามอะของชั้นหนึ่ง ก็ phase นี้เราจะเก็บการ์ดแล้วก็เล่น ulti ป่านะทุกคน อืมผมจะใช้ ulti เจ๊งูทิ้งไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เก็บขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ แบบนี้ก่อน เล่น ulti ป่าก่อน phase นี้ยื้อสักสอง turn ก็ได้นะ คนไม่แย่นะครับ หรือใครได้ ulti ป่ามาจาก phase ที่สองแล้วก็สามารถปิดได้เลยนะใน turn แรก แต่ผมยังไม่ได้ไง โอเคได้การ์ดสีแดงมาแล้วนะ อืม ฟ้าเขียวมีแล้ว โอเค เหลือเลข ulti ป่านะครับ ก็ อาจจะต้องยื้ออีก turn หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราดูแล้วกัน เอ่อ ulti ป่าขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ ดัตไม่น่าได้ใช้นะผมว่า แต่เก็บไว้ก่อนก็ดีอะเผื่อฉุกเฉิน สับหนึ่งแล้วก็ หมุนไปแล้วกัน อืม ไม่ตายฮะ ไม่เป็นไร ยื้ออีก turn ได้อยู่ เพราะว่าไอชั้นที่หนึ่งเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะบอส เราไปแบบสภาพที่มันสมบูรณ์ดีกว่านะ ใน phase ที่สี่นะครับผม จะได้ไม่มีปัญหานะ โอเค บอสตีมาฮะ แล้วก็ ulti มา ก็ไม่เข้านะคน สบายสบายโอ้ การ์ดเราโดนลดแรงฮะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาครับ โอเค มีการ์ดดีเอ็นเน่นะ อืม turn นี้ผมจะปิดนะ แต่ผมอยากได้ โอ้ อืม ผมอยากเลื่อนขั้นการ์ดอะดิ แต่มันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรฮะ เราปิดทิ้งไปเลยแล้วกัน อืม โอเค การ์ดครบ แล้วก็เล่น ulti ป่าครับ โอ้โอ อย่าบอกนะว่า โอเค นึกว่า damage จะไม่พอ โอเค คุณผู้ชมจบครับ phase ที่สามนะ เมื่อกี้นึกว่า damage ไม่พอนะ ตกใจนิดหน่อย โอเค phase สี่ก็ combo ธาตุครับ จบเลยนะทุกคน ฟ้าแดงเขียว แล้วก็ฟ้าครับ จบ แค่นี้ สำหรับกวางชั้นหนึ่ง สบายๆนะ โอเค ผมว่าน่าจะตายนะ ulti ป่าเราแรงอยู่ฮะ แนะนำว่า ulti ป่าควรจะขั้นห้าขึ้นนะคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหม บึ้มเข้าไปเรียบร้อยครับผม สบายสบายทุกคน สำหรับชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม มาทุกคนชั้นที่สองกันต่อนะครับผมสำหรับบอสกวางนั่นเองนะทุกคน ลุยกันเลยครับ ชั้นนี้ก็ ไม่ยากนะไม่ยากนะทุกคนเล่นเหมือนชั้นหนึ่งเลยนะครับผมชิวๆสบายๆได้นะครับ ก็เริ่มมาฮะเหมือนเดิมนะตี สามใบแบบไม่ซ้ำนะคุณผู้ชมเพื่อที่เราจะเอา อ่าเลื่อนขั้นการ์ด จากอาวุธเทพของเจ๊งูนะครับผม ซึ่งเอ่อชั้นที่สองเนี่ย จะไปเฟสสองก็ควรจะมี ulti ป่านะผมว่า มันจะไม่บางเหมือนไอ้บอสกวางชั้นหนึ่งนะครับ โอเคการ์ดป่ารวมแบบนี้สวยฮะโอ้การ์ดป่าขึ้นเยอะว่ะอย่างนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยว turn ต่อไปเราเล่น ulti ป่าเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ โอเคเราใช้การ์ดครบ เราจะได้เลื่อนขั้นการ์ดด้วยนะครับ เนี่ยผมจะใช้สี่ใบนี้นะทุกคน ก็เลื่อนขั้นการ์ดอุ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่าป่าจะไม่ได้ ulti อะดิ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องสลับหนึ่งที เราต้องใช้ป่าสองใบอ่ะงั้นผมไม่เอาเลื่อนขั้นการ์ดแล้วกันนะคุณผู้ชม ผมเอา ulti ป่าดีกว่าครับ ไปเฟสสองเราจะได้ปิดใน turn แรกเลยนะ ไม่อยากยืดเยื้อนะคุณผู้ชม ไปปิดกันเลย ปึ๊บปึ๊บโอเคสวย แล้วก็ได้ ulti อ่าตาม step เลยนะ อืมโอเค ได้ ulti มาแล้วตอนนี้เฟสที่สองนะครับผมก็ อืม combo ธาตุนะฟ้าแดงเขียวแล้วก็ปิดด้วยฟ้านะครับผม ที่เราน่าจะจบพอดีนะเฟสสอง เอ่อแต่เฟสที่สองชั้นสองเนี่ยไอ้สามใบแรกที่ combo ธาตุเนี่ยมันจะตีไม่เข้านะทุกคน ใครที่มีการ์ดขั้นหนึ่งก็ใช้ตีทิ้งไว้ก่อนได้นะครับผม โอเคเลื่อนขั้นละ อืมไม่ตายฮะไม่เป็นไร โอเคแดงเขียวฟ้าครบ เดี๋ยว turn ต่อไปเราก็ปิดได้นะทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับผม โอเคบอสตีมาก็ไม่ค่อยแรงแล้วนะบอสกวางสมัยนี้นะครับผม ไม่แรงเหมือนตอนมาแรกๆเลยนะ เอาละแดงเขียวฟ้าฮะแล้วก็แวะเร่ง ulti สักหน่อยแล้วกัน น่าจะจบได้นะผมว่า โอเคแค่เดียวนี่ก็เกือบแตกแล้ว <laughs> สวยครับ ต่อไปเฟสที่สามเฟสนี้ เร่ง ulti ป่าเหมือนเดิมนะทุกคนเอาไปใช้เฟสสี่อู้ การ์ดป่าไม่ขึ้นเลยครับ อืม แบบนี้หยาบอยู่ เอ่องั้นเราจะ ผมจะเลี้ยงไม่ให้เกรด ulti เต็มนะแต่ละตัว แต่ไม่ได้แล้วต้องต้องยอมเอาดัตแล้วกัน ดัตการ์ดขึ้นเยอะฮะ โอเค เฟสนี้เรายื้อได้นะสองสาม turn ก็ยื้อไปได้ครับให้มันได้ ulti ป่านะทุกคน คิดว่าถ้าเกิด turn ต่อไปการ์ดป่าขึ้นเราก็น่าจะได้แหละนะ ulti ไม่น่ายากนะครับ โอเคสวยฮะ ขึ้นไหม เฮ้ย โอ้โหคุณผู้ชมเน่าฮะ ผมบอกเลย อันนี้คือดวงแบบ แย่จัดเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยแบบเนี้ย คือดวงแบบโคตรเน่าฮะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย มีแต่ต้องยอมรับสภาพครับผม เราก็อ่ะ ในเมื่อมาแบบนี้อ่ะจัดให้อ่ะเคลียร์ให้หมด ไป ในเมื่อมาแบบนี้เราก็จัดให้เลยคุณผู้ชมนะ ไม่ต้องอมต้องเอามันครับ ulti ป่า ยัด damage ไปเลย เราไปวัดดวงเอาดีกว่า โอเค ฟื้นฟูไม่ได้นะครับ โอ้ สวยฮะคุณผู้ชม การ์ดป่ายังไม่ขึ้นครับผม เป็นไง สุดยอดไหม อัดคลิปปุ๊บเป็นงี้ตลอดฮะ ตอนไม่อัดนี่อย่างสวยเลยการ์ด ขึ้นอย่างดีฮะ อัดคลิปปุ๊บ โอเค อัดคลิปแล้วเป็นงี้ตลอด อย่างชอบเลยเน็ตมาเบิล โอเค ใช้ทิ้งแม่ง นี่ปิดแม่งเลย อยากให้ปิดมาก จัดให้ฮะ อยากให้ปิดมากๆใช่ไหม phase นี้ อยากให้ปิดมากๆ ไปแก้สถานการณ์เอา phase สี่แล้วกันคุณผู้ชม นี่จะผิดแผนนะครับ ที่จริง phase ที่สามเนี่ยควรจะได้ ulti ป่านะ แนะนำว่าอย่าเล่นตามผมนะคุณผู้ชม ไม่งั้นมันจะลำบาก นี่ phase สี่นี่ โอเค ฟ้า แดง เขียว แล้วก็ผมจะใช้ฟ้าไปก่อนแล้วกัน ผมจะดูเชิงก่อน น่าจะตีไม่ค่อยเข้านะทุกคน คือเมื่อกี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะเอาไอ้การ์ดดัตสับไปเลยดีไหม แต่คิดว่าไม่น่าดีฮะ โอเค ตีไม่ค่อยเข้านะ อืม ได้เลื่อนขั้นการ์ดครับ ภาวนาให้การ์ดขึ้นสวยๆแล้วกัน turn หน้า เหลือหกข้อนะ โอเคป๋ามา โอ้ โอเค การ์ดครบสวยฮะ ต้องแบบนี้เพื่อน มันต้องแบบนี้คุณผู้ชม นี่ การ์ดครบแบบนี้สวยนะ โอเค ไม่แย่ฮะ โอเค combo ธาตุไปเลยคุณผู้ชม เอ่อ แดงนะฮะ เขียว ฟ้า แล้วก็สับดัตปิดไปเลยนะทุกคน น่าจะจบได้นะผมว่า คิดว่า damage พอนะครับ โอเค โอเค แบบนี้พอแล้วล่ะ เหลือสองข้อ โอเค ดัตสับปิดครับ ไป เรียบร้อยครับ จบ กวางชั้นที่สองนะ ก็ อันนี้เรียกว่าไม่ค่อยจะโฟเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าการ์ดไม่ขึ้นนะคุณผู้ชม เอาละครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ชั้นที่สามนะ ของบอสกวางนั่นเองนะครับ ก็ชั้นนี้เล่นคล้ายๆเดิมนะคุณผู้ชม แต่ว่าต้องเพิ่มความละเอียด ก็คือความเนี้ยบในการเล่นหรือ pattern ในการเล่น รวมไปถึงอาศัยดวงการ์ดด้วยนะ เพราะว่า phase ที่สี่เนี่ยค่อนข้างจะต้องเป๊ะหน่อยนะครับ ต้องพูดงี้ดีกว่า คือจะเล่นแบบมึนๆ เหมือนชั้นหนึ่งชั้นสองไม่ได้นะ ที่อาศัยแต่ดวงอ่ะไม่ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ในการเล่นกวางรอบนี้เนี่ยเป็นอุปสรรคมากสำหรับคนที่เล่นนะ ก็คือบอสมันจะมี passive ลดเกจสองลูกนะครับผม มันจะทำให้เราไม่สามารถเก็บเกจไปใช้ใน phase สองและ phase สี่ได้ทุกคน get ไหม ก็คือต่อให้เราเก็บเกจเต็มไปอ่ะ บอสมันก็จะลดเกจของเราอยู่ดีนะ นั่นคือความหมายที่ผมอยากจะสื่อนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะพยายาม เก็บการ์ดขั้นสามมากกว่าเก็บเกรดนะทุกคนในการเล่นนะฮะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ โอเค คือ phase สี่เนี่ยการคำนวณ damage มันต้องเป๊ะนะทุกคนว่าบอสมันจะมีเด้งเลือดนะ ถ้าเกิดเลือดมันต่ำกว่าสองข้อเนี่ย คือถ้าเหลือสองข้อเราต้องปิดเลยนะครับ มันถึงจะโอเคนะ ไม่งั้นเนี่ย ยากครับผมบอกเลย โอเค เอ่ม แล้วก็อ่ะงี้ ปิดไปเลยครับ phase ที่หนึ่งนะ ชิวๆตอนนี้เราได้ ulti ป่าแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราโดนลดเกรดอยู่ดีนะคุณผู้ชม โอเค เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะ เกรดเราจะหายสองลูกครับ phase ที่สองโอเค passive สาศูนย์ขึ้น เนี่ยเห็นไหม มันเล่นยากเอาจริงทุกคน คือถ้าใครที่แบบไม่เสียดายชั้นหนึ่งชั้นสองแนะนำว่ารีไปเลยนะ แต่ผมไม่รีฮะ คือผมจะลอง อ่าเล่นแบบไม่รีให้ดูนะครับ ซึ่งมันจะยุ่งยากกว่าการที่เรา ไม่เจอ passive เนี้ย คือเจอ passive นี้มันค่อนข้างยุ่งยากนะ โอเค ป๋าสับไป ยิ่ง phase สี่อ่ะทุกคน ต่อให้เรา โดน passive นี้แล้วเราเก็บเกรดขึ้นมาใหม่อ่ะบอสมันก็มีลดเกรดอยู่ดีนะครับ ก็คือ phase สี่เราจะไม่มีโอกาสได้ใช้ ulti เลย อันนี้พูดตามหลักความเป็นจริงอะนะ โอ้แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มหยาบแล้วทุกคน ไม่มีการ์ดธาตุแดงฮะ ไม่มีธาตุแดงผมจะใช้เป็นการ์ดป่าปิดไปเลยนะทุกคน แล้วก็เคลียร์พวกการ์ดที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปนะครับ เพราะว่าเราไม่มีการ์ดธาตุแดงอะ โอเค ดัด ปึ๊บปึ๊บโอเคไม่ตายไม่เป็นไรฮะเหลืออีกใบหนึ่ง โอเค อันนี้คือไม่ค่อยโอเคนะจะพูดว่าโอเคไม่ได้นะโดนกัดก่อนนะฮะแต่มันยังไม่ค่อยแรงไงกัดก่อนเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็หมดละเหลืออีก turn หนึ่ง โอเค phase สามโอ้รอบนี้การ์ดป่าขึ้นเยอะด้วย ก็เล่นเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ดีเอ็นเอนี่ควรเก็บไว้นะ แต่ว่าผมจะใช้ไปเลย เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราโดนกัดก่อนอีก turn หนึ่งก็หมดแล้วนะทุกคน ซึ่งถ้าจะให้ดีอย่าให้ติดกัดก่อนนะฮะ เราควรมีเลือดให้เยอะสุดอะ เราไม่ควรติดกัดก่อนเนี่ย โอเคหมดละ อืมการ์ดดีเอ็นเอขึ้นอยู่สวยอยู่ฮะ แต่เจ๊งูเขียวเราเลือดหายไปเยอะนะ อืม เจ๊เลือดหายไปเยอะมาก ต้องดูดเลือดขึ้นมาหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้เป็นการ์ดขั้นสามของเจ๊กันเลยนะครับ จะเด้งเลือดนะ แล้วก็ แบบนี้นะฮะแล้วผมจะทำการเร่ง ulti เจ๊ขึ้นมาเลย ไปครับ เดี๋ยว turn หน้าเราก็ค่อยปิดบอสนะ โอเค สวย โอเค โอ้ เหลือนิดนึง ไม่แตกไปวะเพื่อน ไม่เป็นไร โอเคฮะ ตอนนี้การ์ดที่ขึ้นมือเรามาเนี่ย ถือว่าสวยนะ คิดว่า เอ่อ เดี๋ยวผมจะใช้ ulti แล้วเปิดโล่ดีนี่นะครับผม โอเค ติเปิดโล่ป๋าเราสับพอไม่ต้องตีนะ แล้วเอาดัตใช้ทิ้งไปเลยขั้นหนึ่งไม่ได้ใช้หรอก เก็บไว้แค่ขั้นสามนะ ทุกคนสับการ์ดดัตนะครับ เอาไว้ปิด damage บอสแค่นั้นเอง มาเฟซีโดนลดเกตเรียบร้อยฮะเหมือนเดิม ไม่เป็นไร เก็บขึ้นมาใหม่ครับผมป๋าตีนะ ฟ้านะครับผม ตามด้วยแดงนะ เขียวแล้วก็ปิดด้วยฟ้านะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะ combo ได้อีกหนึ่งชุดนะ โอเค โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เฮ้ย แต่ไม่มีการ์ดฟ้าป่ะ การ์ดป่าต้องขึ้นนะ turn ต่อไป เพราะเราโดนลดเกรด ulti แน่นอนอ่ะ โอ้โห การ์ดไม่ขึ้นนะฮะคุณผู้ชม ซวย แบบนี้ซวยครับ ผมบอกเลย แต่ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่ ไม่แน่ โอเค โอเค แน่แล้วล่ะ โอ้ การ์ดป่าขึ้นมาดีสวย โอเค แดง เขียว อืม ถ้าผมใช้ใบเนี้ย ทุกคนเชื่อไหมว่า มันจะหายไปเยอะ หมายถึงว่าเลือดมันจะต่ำไปอะ ยากว่ะ ทุกคน เนี่ย ไม่มี ulti มันเล่นยากนะ แดงเนี่ย เยนนี่ทำ damage เยอะแน่นอนนะ แต่เราต้องใช้เขียว อืม อ่ะ เอางี้แล้วกัน ผมจะเสี่ยงดวงฮะคุณผู้ชม คือถ้าไม่จบเราจบแค่นั้นเนี่ย ไป คุณผู้ชมจำการ์ดสามใบนี้ไว้นะ โอเค ไป โอเคฮะ สวย แบบนี้จบทุกคน ชนะครับ โอเค จำ pattern นี้ไว้นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเจอ passive ลดเกรดของบอสกวางนะฮะ ผมเรียบร้อยครับ จบทีมโอสคูก็ยังผ่านได้นะ ซึ่งถ้าเกิดไม่เจอไอ้ passive ลดเกรดเนี่ย เราจะผ่านง่ายกว่านี้เยอะมากๆนะครับผม โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะ บ๊ายบายครับทุกคน